กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ผม MidtionG ก็วันนี้อยู่ในเกมหน้าเปิดใหม่นะSword of Convallaria นะครับว่าไม่รู้เรียกถูกป่ะนะ Convallaria หรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ไม่เป็นไร นะ กดเล่นไปเลยนะครับ นี่ login สดๆเลย นะครับนะเรียกว่าผม คงไม่รี ID มั้งเพราะผมอยากจะเล่นเกมเฉยๆนะครับนะไม่คิดจะรีขายอะไรงั้นกดเข้าไปใน Google Mail แล้วกันไม่ต้องรี เกมให้อะไรมาก็ตามนั้น นะครับนะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมก็ข้ามเกี่ยวกับไอดีตัดไปอีกทีแล้วกันนะครับนะค่อยว่ากันนะครับนะ โอเคมันถามว่า เชื่อมต่อกับ บลายไปเลยนะครับอย่าไปสนใจ นะครับไม่รีทั้งนั้นตามสภาพนะครับดูมัน ก็ควรจะเล่นได้นะเกมมันทำมาให้เล่นมันก็ควรจะเล่นได้จะไปรีทำไม เกมให้อะไรมาเราก็เล่นแบบนั้นนะ ผมอาจจะไม่นี่ในเรื่องนะครับคงไม่ต้องอะไรมั้งเดี๋ยวพวกคุณต้องไปดูกันเองเดี๋ยวข้ามได้ผมข้ามเลยกันนะ คลิปนี้ก็ <laughs> เล่นเพื่อเปิด gacha แค่นั้นแหละเอาเป็นตัวผู้หญิงเหมือนกันนะครับตอน demo ผมเล่นเป็นตัวผู้ชายมันก็ไม่ต่างกันหรอกครับไม่ต่างกันเลย <laughs> เราตัวละครเอกเหมือนเป็นตัวจิปาถะครับนะมันน่าจะโจมตีได้ฮิวได้หรือมั้งมันสามารถเปลี่ยน skill ได้แหละ ตัวสารพัดประโยชน์นะ เกมนี้มันเกี่ยวกับ turn-based นะ turn-based วางแผนตารางอะไรงั้น นะครับไม่เล่นใช้ฝีมือนิดนึง นะครับแต่ถ้าตัวเก่งก็เก่งนะครับก็เล่นง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะครับนะ ข้ามได้ข้ามนะครับนะ พยายามจะให้ไม่คลิปยาวนะครับก็คือเอาย่อๆเราถูกขังในคุกแล้วตื่นมาในคุกอะแค่นั้นแหละแบบงงๆเอ๊ะกูมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรนะ ฉะนั้นไม่สำคัญ นะแต่แล้วก็มีคนมาช่วยนะครับอะไรประมาณนั้นนะเรา
ぼーっとしてんじゃないよ。
กดข้ามเลยกัน โอเคอันนี้มันแค่สอนนะครับสอนทุบหัวมอน เกมนี้มี fall damage <laughs> คุณ
うせろ。あんたの狙い通りだ。
ตัวไม่เก่งก็ได้ครับแต่ถ้าคุณตีมันตกที่สูงได้คุณก็ชนะแล้วแม่ง Dark Souls เลย ตกที่สูงคือ ความสุดยอดของไอ้นี่แล้ว นะครับ บอสจะคงจะเก่งไงไม่รู้อะ ตกจากตก map ก็คือตายอะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องตัวเก่งก็ได้ถีบตก map แม่งเดียวเลย
としてんじゃないよ。
นะครับ เดินมาตรงนี้โอเคอันนี้ skill หมู่ตัวดีๆก็จะมี skill เยอะๆหน่อย หมุน โอเคเรียบร้อย
まあまあかな。
ไม่รอดนะครับ
あんたの犠牲は。
เขาน่าจะมาช่วยคนนี้เราแค่เป็นแบบคนอยู่ในกรงนะ
さっきはあんたは？
ชื่อแล้วก็บอกชื่อ ไม่ชื่อ ใส่ชื่อ
そうかい。それで。
รออะไรโลวีนใช่ไหม
姉さん、大変です。
เกิร์ลผู้หญิงผมแดง
王国軍が硝石爆弾。
ผู้ชายผมเขียว
硝石爆弾？民間人の手に入れられる代物じゃないね。
ลอเลน ลอวีน ลอวินเย่ลอวินเย่ป่ะ ไม่โคตรมั่วเลยอ่านมั่ว
やっぱり裏。
俺らには関係。
อย่าไปใส่ใจผม
あれ？
ああ。
อยากทะลึ่งอ่านแค่นั้นเอง
この子らは私の子。
แต่คุณยังเห็นสังเกตนะไฟ
あんたも一緒に来なよ。
ออร่าไฟไอ้พวกไฟนี่กราฟิกสวยโอเคกดไป นะครับนะไม่มีอะไรมากผมคิดว่าเกมมันน่ามันมีให้เลือกตอบแต่มันเลือกตอบข้างล่างไม่ได้แสดงว่ามันล็อกไว้มันคงจะสามารถเล่นซ้ำได้หรือว่าเนื้อตามเนื้อเรื่องมันนะ
こっちだ。
วัชเช่าดูนั่น แตกฟอด กดข้ามครับเจ๊ก็จะโดนยิงธนูตายแล้วเราก็จะหนีออกมาแค่นั้นแหละ คือเล่น demo มาแล้วเราก็จะรู้นะ เล่าย่อๆได้อันนี้ก็โดนทหารดักหน้าที่เราก็คือ ฝ่าดงตีนไป บทพูดเดี๋ยวพวกคุณไปดูเอาเนื้อเรื่องเองนะสำหรับคนที่ติดตามเนื้อเรื่องนะส่วนผมไม่อะ เดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลังเนื้อเรื่องเอาก็ได้จาก ที่อื่นก็ได้อันนี้ผมมาเพื่อ gacha อย่างเดียว อยากดูว่าดวงมาเช็คดวงเอาง่ายเป็นคลิปนี้เป็นเช็คดวงแค่นี้ว่า
次は私の番。
คนดวงดีหรือเปล่านะครับนะ ตีแม่งเลยแล้วกัน บวกไปโบ๊ะก็ให้ช่วงนี้มันตีแรงหมดนะครับนะคุณไม่ต้องใส่ใจ
次のターゲットはドイツだ。
ยิงไปธนู เข้าไปยิงแรงทุกอย่าง มีโดนตีทีนึงแต่ไม่เป็นไร ไอ้น้องคนนี้ทำ action อะไรก็เพิ่มเลือดไปหมด ดีเหมือนกัน สรุปเราเป็นจอมเวทหรือเป็น นักดาบก็ไม่รู้ว่าถ้าถือดาบไว้ทำมะเขืออะไรก็ไม่รู้
次は私の番。えい。
<laughs> ไม่เข้าใจจริงๆ
やるじゃんか。
เนี่ย โอเคเซตได้ skill มา
これはみんなの役に立つよ、絶対。
ทุบขา ทุบขา skill smash ใช่ไหม smite แปลว่าทุบขาป่าวะผมไม่แน่ใจ ทุบไปตรงแถวแถวขานั่นแหละ
ええ。ファカール、気持ちはわかるけど。
โอเคกดข้ามไป โดนอีกแล้ว นี้ ก็สอนระบบ mechanic อะไรทั่วไปนะ โอเคเรา ตีแอคยิงไป โบ๊ะเข้าไปไม่ตาย
次は私の番。
ตายฉันก็คือมันจะสอนให้เรา มานี่แล้วก็ใช้ skill ระหว่างขาเอ้ยไม่ใช่ ทุบขา ทุบตรงลงไปแถวแถวขา
怒ったよ。
กระแทกไปแล้วก็ระเบิดขึ้นมาอะไรประมาณนี้มันก็ mechanic เกมนะ ไม่มีอะไรมากผมจะไปไวแล้วกัน ไปผมอยากกด gacha เร็วๆแล้วครับคลิปมันจะได้ไม่ยาว เอื้อลงไป อย่าเล่นแบบสมบูรณ์สมบันไปเลย warp ได้เท่อย่างว่าไอ้พวกโจรเนี่ย โจร
次のターゲットはドイツだ。
มันคือโจรหรือมันคือนินจาเนี่ย
死ね。
ยิงจ่อๆครับ
この程度かよ。
ชิเน่ตายแน่ๆมึงตายแน่นอนมึงจงตายซะ ยิงไป ยิงผ่านเพื่อนไปเลยครับเพื่อความไว
次は私の番。
มาตรงนี้ ฟัน ฟันไป คิว
ちどうも。
บล็อก
次のターゲットはドイツだ。
ยิงไม่ถึง standby ไป
とりあえずそうしとく。
ตัวเราเดินมานี่ ตีไม่ถึงไหม standby เกมนี้จะว่าไปถ้า
次は私の番。
มันมีอะไรนะ มีเหลี่ยมมีมุมในการตีด้วยนะบางตัวเพราะว่าบางตัวอย่างพวก assassin ควรจะตีหลังใช่ไหมมันจะตีแรงขึ้นประมาณนี้นะครับ
次のターゲットはドイツだ。
ห รือว่าตีด้านข้างอะไรประมาณนั้นนะ
とりあえずそうしとく。
ไป มูฟยิง ติวตาย แล้วก็มีชนะทางแพ้ธาตุอะไรก็ว่ากันไป แต่ตอน demo รู้สึกว่าไอ แดงแดงชนะเขียวเขียวชนะฟ้าฟ้าชนะแดงอะไรประมาณนี้มันมี3ธาตุหลักๆใช่ไหม แล้วก็จะมีไอ สีทองชนะสีม่วงใช่ไหม ประมาณนี้แต่ผมงงว่าสีม่วงชนะอะไร <laughs> ยังงงอยู่ โอเคได้เวลาอันนี้ unlock แล้วเหมือน ในเรื่องประมาณว่าเราถูกกระทืบตายอยู่หน้าคาเมืองอ่ะไอโชคชะตาจบลง ตัวอะไรก็คือเราสามารถ ย้อนมันไม่เรียกว่าย้อนเวลาปะวะแก้ไข เขาเรียกยังไงโชคชะตาได้มั้ง เจ็บหัวอีกแล้วช่างมัน แก้ไขโชคชะตาใหม่ในการเปิด gacha gacha อันนี้มันยังไงก็ได้ใช่ไหม ยังไงก็ได้เพราะว่ามัน fix ตัวมาเพราะฉะนั้น นี่ skip ไปเลย รู้สึกว่ามันจะเป็น fix นะ
も
ยังไงก็ได้น้องไอ้นี่อยู่แล้ว โอเคได้โจร ในนี้มาคือปกติไอ้พวกนี้ปกติ นี่คือ gacha fix ตัว โอเคปลดล็อก The Fool มันเหมือนหน้าไพ่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ The Fool มันหนึ่งในไพ่ไอ้นั่นด้วยใช่ไหม ไพ่ทาโร่ปะ The Fool แปลว่าคนโง่ป่ะ หลังจาก battle จะกดคลิกอะไรก็ว่าไปโอเคแล้วก็ลากตัว Assassin มาเดี๋ยวมันค่อยๆปลดได้ไง ค่อยๆปลดตัวละครให้เราวางครับแรกๆมันค่อยประมาณนี้ กดข้าม ปั๊บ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 นี่ ตีกันเสร็จแล้วเราสอนฮิว เอาง่ายคือสอนฮิว healing กดไป ฮิวเต็มแม่งเลยโคตรดีโคตรแรง ไป Seeker Defender จัดการ Seeker ไหมหรือจัดการ Berserker ดีก่อน การ Seeker ก่อนกันน่าจะบาง ตบ Seeker ไปก่อนนะครับอะไรประมาณนั้น แล้วก็เรา ไป
そう
กระแทกหน้าไป หนึ่งทีเป็นไง ถือว่าโอเคนะมันกระแทกจนสุดประมาณ2ช่องเลยนะ คุณสังเกตไหมคือมันกระแทก2ช่องเลยนะผมบอกเลย ไอ้น้องก็จะดีเหมือนกันคือกระแทกจากช่องนี้1 2 3คือ3บล็อกอะถ้าบล็อกที่3อะลงไปลงหน้าผาก็เตรียมตัวให้ไปหวัน <laughs> กระซวกหลังไป ตัวนี้ใช่ไหม ข้อมูล Database Talent Gen Jump เมื่อ Attack Enemy from ด้านข้างแล้วก็ Behind จะ deal damage 10% เพิ่มคือทำ damage เพิ่มขึ้น 10% หลังจากจัดการได้จะเดินได้ด้วยนะครับประมาณนั้นแต่ไม่รู้เดินได้กี่ช่องแต่ กระซวกหลังไปก่อนเลย โชะเชะแทง แล้วก็เดินอีกสักหน่อย standby ก็ตาตัวละครเราใช่ไหม เดิน ยิง เอ้ยยิงผิด จิ้ว
次は私の番。
ไอตัวนี้ฟันทิ้งเถอะ โชะเข้าไปลมดาบ โอเคกดข้าม ไฟล์ล้อฟอน to sparking for ไม่หรอกมันเรื่องไม่ได้สำคัญอะไรหรอก โอเคแล้วก็ได้มา ได้เพชรได้อะไรมา
君の毎日の働き、
Login
我が輩はちゃんと覚えているんだにゃ。
แล้ว แจกตังค์น่าจะสอนอัพกงอัพเกรดอะไรก็ว่าไปอันนี้คุย มีอะไรมั่งมีอะไรให้กด โอเคเหมือนมี Battle Pass นะเกมเขาต้องหารายได้หน่อยไม่เป็นไร มาแจกเพชรมาอีก50ครับมีอะไรมั่ง อ๋ออันนี้ น่าเป็นตัวเขาเรียกว่าไง จ่ายก่อนได้ก่อนอะไรประมาณนี้ โอเคเคมอ quest สำเร็จ นี่ก็เป็น Battle Pass ตัวละครใช่ไหมผมเรียกว่างั้นป่ะมันควรจะเรียกแบบนั้นป่ะ อันนั้น Battle Pass สำหรับเกมได้ของทั่วไปอันนี้เฉพาะตัวละครแล้วได้อาวุธด้วย เสียตังค์ ไม่มีทาง มันมีเบลบ็อกด้วยเขาให้อะไรมาบ้างอู้ให้มา 2,000 ให้ตั๋วมาสุ่มด้วย เคมอ มานะครับนะ มีอะไรอีกไหมมีอะไรที่ก้องกดอีกไหม ไอ้นี้ตะลุยด่าน ช้อปปิ้งช็อปไป
無人販売機オープンだにゃ。
แพ็ค แพ็คฟรี
今日のおすすめ商品を見てらっしゃいにゃ。
ฟรีฟรีกดฟรีเข้าไป มีอะไรฟรี เดี๋ยวเสียตังค์ค่อยว่ากันถ้าอยากเสียคือถ้าเล่นสุดท้ายเดี๋ยวก็เสียตังค์อยู่ดีแหละนะครับนะเรื่องเติมก็ต้องเติมอยู่ดีถ้าสนุกกับเกมนะมันอีกอย่างหนึ่งผมลิงก์ Google กับไอ้ Steam ไปละเกมก็คงคา Steam อยู่ถาวรชั่วกาลประวัติศาสตร์ของ ID Steam อะนะSteam ล่มเมื่อไหร่เกมนี้ก็ปิดเมื่อนั้นหรือจะปิดก่อนมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค character แล้วมันสุ่มอ๋อมีแจ้งเตือนอะไรอีกไหม อีเวนต์มากมาย ช่างมันนะครับนะ
混沌の海からお宝を引き上げるのは大変だったにゃ。
อันนี้เติมแล้วได้2 เท่ามั้ง
しかもこんなに良心的な価格、
หรือว่าลดราคามั้ง
他にはにゃいぞ。
แพ็ครายเดียวลดราคาลด 50% ลด 40% อันนี้รู้สึกจะเป็นตั๋วสุ่มไหม Exchange แลกอ๋อมีแลกด้วยนี่มีแลก อะไรก็ว่าไป ใช้ลูกกิ้งมันไม่ค่อยไปหรือว่า เกียร์ ก็คงจะกระชาทั่วไปเนาะเหมือน เกมสมัยนี้ เฮ้ยมันซูมที่ภาพแตกเลย เดี๋ยวเราสำรวจห้องกัน นี่มีลิ้นชักเปิด โอเค summon มีตู้ First Summon ครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรก ไม่รู้หาอะไรเลยต้องอะไรมั่งวะ ดีบัต โอกาสอันนี้น่าเป็นตู้ Limited นะ อันนี้ตู้อัพใช่ไหมเฉพาะ2ตัว Get Together Samatha Healing ไม่รู้ ตู้ธรรมดา ถาวรใช่ไหม อันนี้ สุ่ม30ครั้งมีโอกาสได้Legendary นะครับหน้าเหมือนตู้ ถาวร ถึงวันที่เดือน8 30เดือนหนึ่งก็คงต้องเปิดตู้นี้ก่อนใช่ไหม ตัวไหนดีมั่งไม่รู้เหมือนกัน แล้ว <laughs> มันครบ30ป่ะไอหนึ่งละครั้งนี่มัน ต่อเท่าไหร่ปกติมันแค่ เดี๋ยวเราไป exchange ดู
混沌の海からお宝を引き上げるのは大変だったにゃ。
คือมันต้องได้ 30ใช่ไหม อันนี้ก็จะได้ประมาณ 6ก็เท่ากับว่า
しかもこんなに良心的な価格、他にはにゃいぞ。
7ยังขาดอีก3ใช่ไหมซึ่งผมมั่นใจเลยมันไม่ได้ออกก่อนอยู่แล้วฉะนั้นเราต้องเล่นไปอีกสักพักหนึ่งแต่ผมเปิดไปก่อนแล้วกันนะครับเปิดไปให้มัน10ตัวอย่างน้อยๆมันก็ได้ตัวมาใช้บ้างนะครับเป็นตู้ก็ได้ตู้เริ่มต้นการันตี กดไปเลยถ้าออกเร็วก็แต่ซึ่งมันโอกาสออกเร็วไม่น่าจะมีหรอก กดไปไม่ต้องถาม Achievement มา คืออะไรไม่รู้ Achievement ขึ้นมาอีก Character มีอะไรไหม โอเคไม่มีแล้วอ่ะไป ถ้าดูจากแสงมันจะเป็นแสงรุ้งใช่ไหม น่าจะมาแล้วมั้ง อันนี้ตัวทอง Abyss Common โอเค แร่ธาตุน้ำแข็ง อันนี้ซ้ำ หอก ตัว โอเคมาใน10ไว้ คือจบเร็วจบเร็วมาก
ここ
ฮะ
は。
ตัว
なるほど。
อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยว
私はテンプルナイトのレオニード。
มันไม่มีในหน้าตู้ไม่ใช่เหรอวะ
私にはすでに命と忠誠を捧げた人。
หรือว่ามันแล้วแต่ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีหน้าตู้ไหม โอเคโอ้โหอุ้ยเจ็บ โอเคเหมือนตัว damage หรือตัวแทงก็ไม่รู้ หอกทะลวงสวรรค์5ดาวไม่รู้ใช้ยังไงไม่รู้เก่งหรือเปล่าช่างมัน โง่ๆอย่างผม เอาไว้ โอเคมันสุ่มอะไรทุกอย่างสัก3ตัวนะครับนะคือ3ตัวไม่ออกตัวหน้าตู้เลยฉีกไปไหนไม่รู้ มันใช่ไหมมันฉีกมันแถไปไหนไม่รู้นะครับนะแต่ช่างมันผมไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น แล้วตัวนี้มันดีไหม กอเรีย อันนี้ไม่น่าจะการันตีแล้ว Innocent อ๋อ อันนี้น่าจะเลือกตัวได้มั้งผมไม่รู้ตัวไหนดี แม่ชี กับ นักรบ เท่ๆ ไม่รู้อะไรเลย นะครับนะแต่ ผมก็สุ่มไปตู้นี้ก็ได้กัน กองทัพนะ เหมือน ชุดเหมือนไอ้นี่ดีนะอาเธอร์ใน Fate Stay Night ดีนะแล้วก็ทรงจวนออฟอาร์คด้วยใช่ไหมว่ามีธงด้วยแล้วก็ชุดน้ำเงินขาวมันเหมือน เหมือนตัวแรมซ่าป่ะวะหรือว่ามันไม่ใช่แรมซ่าว่า มันใน Final ไหนวะผมไม่แน่ใจอะมันมีทั้งไอชุดทรงๆอย่างนี้เหมือนมันเหมือน Final Tactics 1ตัว Final Tactics A2 รู้สึกว่า A2 มันตัวแดงๆป่ะวะผมไม่แน่ใจแต่เอาตัวนี้ไว้ก่อน แต่ผมไม่รู้ว่ามันดีป่ะแต่ผมกดไป ไหนๆก็มาแล้วผมก็สุ่มเล่นๆไปนะครับ ไอเราก็ไม่สนนะเอาเลือกมาเขาให้อะไรมาเราก็เล่นหมดแหละ อ๋อทองน่าจะได้แค่ทอง เพราะว่าดูจากสีมันไม่มีม่วงเลยนะมันไม่มีลุงๆ แต่ทองอะไรก็ได้มั้ง โอเค คอมมอน มาแล้ว ตัวทอง ขุนค้อนมาเลยเว้ย โอเค เรียบร้อย แต่ทรงคล้ายๆครูไซเดอร์กันทั้งหมดเลยเว้ย เรียบร้อยโอเค หมดแล้วนะครับนะหรือเปล่าวะ ต้องใช้ไอ้นี่บวกไอ้นี่เท่ากับเท่านี้ไอ้นี้เชนนู้นอันนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับนะ เอาละมาดู low damage ใช่ไหมมันไม่ใช่แทงใช่ไหมผมไม่รู้ประมาณนี้ครับงบประมาณมีตัว เฮ้ยแต่อย่างน้อยผมก็ได้ครบธาตุนะในการจัดทีมไม่นับตัวละครหลักนะคือเขียวแดงฟ้า นะครับเหลืองม่วง นะครับใน tier ที่มันค่อนข้างโอเคดูหน้าตาดีนะครับนะ ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับไม่แย่มากผมว่าเล่นได้แค่นี้มันก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับนะ ตัวไหนที่โหมีมืดไอตัวมืดไฟด้วยนะประมาณนี้นะครับอ่ะประมาณนี้กันคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับมาเปิด gacha ตามสภาพดวงแล้วก็เป็น ID หลักไม่ดีอะไรทั้งนั้นแหละนะครับนะผมอยากเล่นแบบนี้ครับผมอยากรู้ว่า มันเล่นได้นะมันเล่นได้นะเกมมันทำมาให้เล่นนะครับส่วนอยากเติมเอาตัวมันก็อีกเรื่องนึงนะครับหวังว่าทุกท่านจะชอบครับตัวผมแชทจีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ชื่นชอบกดไลค์ subscribe หน่อยครับดูแลสุขภาพนะครับมายังมีตาเปรียบปากผมครับเวลาไปไหนช่วงนี้ฝนตกหนักด้วยอากาศแปรปรวนครับดูแลสุขภาพครับเดินทางไปไหนระวังอุบัติเหตุด้วยครับกับผมแชทจีครับกราบสวัสดีครับไปละ
Let me take you to my galaxy. Say goodbye to all your wars.